เอาไปให้เป็นอาหารปลานิลได้แล้วนะครับ เพราะว่าปลานิลก็เป็นปลาที่กินพืชนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาเข้าสวนอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ สวนของเราก็เป็นสวนแบบพอเพียงครับท่านผู้ชม ปีนี้ลำไยติดเยอะมากนะครับ ดูครับ ลำไยติดเยอะมากนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชม มาดูแหนแดงของเราที่เลี้ยงไว้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพอดีกระบะเหลือนะครับถังเหลือนะครับ ก็มาเลี้ยงแหนแดงนะครับ ทดลองดู สามถังนี่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเขาโตแล้วนะครับ เลี้ยงได้สิบห้าวันครับท่านผู้ชม ตอนแรกๆก็เล็กๆอยู่นะครับ ตอนนี้เขาโตแล้วนะครับ แต่ ถังนี้อยู่ในร่มนานหน่อยก็โตช้านะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แต่ถังนี้ก็ ออกแดดมานิดนึงนะครับ ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถังนี้ครับ ได้รับแดดไวนะครับ โตไวมากครับดูครับท่านผู้ชม แบบนี้ก็ เอาไปให้เป็นอาหารปลานิลได้แล้วนะครับ เพราะว่าปลานิลก็เป็นปลาที่กินพืชนะครับ ไปให้ไก่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะขยายพันธุ์อีกนะครับนี่ครับ ขยายพันธุ์แหนแดง ก็ เอาไปให้ปลานิลนะครับท่านผู้ชมเลี้ยงปลานิลไว้เลี้ยงไก่ไว้นะครับ ทดสอบเลี้ยงดูสามถังแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะขยายพันธุ์ต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ขยายพันธุ์ก็ เอาให้เป็นอาหารไก่นะครับ อาหารปลานิลแต่ถังนี้ยังไม่โตนะครับ ยังเล็กๆอยู่นะครับนี่ครับ เพราะว่าโดนแดดช้านะครับ เพราะว่าแดดตอนเช้าๆก็มาต้นลำไยแบบนี้นะครับ นี่ครับขณะนี้เขายังไม่โดนแดดเลยนะครับ ก็เที่ยงวันแล้วนะครับ แต่ถังนี้ก็โดนไวหน่อยนึงแต่ถังนี้โดนไวมากครับ ก็โตไวนะครับ เราก็มาสังเกตการโดนแดดของเขานะครับ ว่าแหนแดงเนี้ย ชอบแดดไหมนะครับ สรุปแล้วแหนแดงนี่ชอบแดดนะครับท่านผู้ชมครับ ชอบที่แดดนะครับ นี่ครับโดนแดดไวนะครับ ทางนี้นะครับ โดนแดดไวก็โตไวนะครับ ทางนี้โดนแดด ช้าก็โตช้า ทางนี้ช้า กว่าเพื่อนนะครับนี่ครับขนาดเที่ยงวันยังไม่โดนแดดเลยนะครับ นี่ครับเที่ยงวันยังไม่โดนแดดเลย เดี๋ยวผมพาไปดูอีกสองถังนะครับ ที่อยู่ในร่มทั้ง วันเลยนะครับ ว่าจะโตไหมนะครับ ก็ทดสอบดูนะครับว่า ให้เขาอยู่ในร่มทั้งวัน เขาจะโตเป็นแบบไหนนะครับ เลี้ยงพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเขาอยู่ในร่มทั้งวันนะครับตอนนี้เป็นถังเล็กๆนะครับอยู่ในร่มต้นลำไยแบบนี้นะครับ ครับเขา จะไม่ค่อยโตนะครับเราต้องเอาออกแดดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เขาพยายามจะโตแล้วนะครับ แต่โตช้ามากครับนี่ครับ ไม่ยอมโตเลยนะครับ ต้องเอาออกแดดนะครับถ้าแบบนี้นะครับ เอาออกไป ให้โดนแสงแดดนะครับ ก็ทดสอบเลี้ยงดูนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าแหนแดงนี่ชอบแดดนะครับท่านผู้ชม นะครับไปดูที่เราจะเอาไปให้น้องปลานิลนะครับ ก็จะขยายพันธุ์ต่อครับท่านผู้ชม ขยายพันธุ์ต่อเป็นอาหารปลานิลนะครับ แต่ถังนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้น้องปลานิลกินนะครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเลยนะครับ เอาครับ ลงไปเลย คงจะได้ประมาณ หนึ่งกิโลนู่นแหละครับถ้าถังนี้ออกหมดเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวไวมากครับ เมื่อเราเอาออกแดดแบบนี้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูครับ อ้าวลงไปเลยครับ นี่ครับตัวไวมากตัวไวมากสิบห้าวันนะครับท่านผู้ชม ผมเลี้ยงมาถึงวันนี้นะครับ แต่ที่โดนแดดแบบนี้ตัวไวมากครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาออก ไปให้น้องปลานิลกินนะครับ นี่ครับดูครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งกิโลนั่นแหละครับถังนี้นะครับ อ้าวเอาออกก่อนเอาออกก่อนแหอัดกันแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวก็เอาทิ้งไว้นี้เป็นบางส่วนนะครับ ให้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ เอา นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ครับ เอาครับ ดูครับสวยๆเลยครับ โตเต็มที่เลยนะครับ เอา ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่ถังนี้ก็ประมาณอีก สามสี่ วันนะครับ ถังนี้ก็เหมือนกันนะครับต้องเอาออกแดดครับถังนี้ครับ นี่ครับถังนี้เพิ่งโดนแดดนะครับ ถังนั้นโดนแดดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แต่ถังนี้ผมก็จะช่วยกันยกออกมาให้โดนแดดให้ตัวไวๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตรงนี้ไปให้น้องปลานิลกินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ บ่อปลานิลเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แหนแดงปลานิลชอบกินนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาถึงบ่อเลี้ยงปลานิลของเราแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับน้ำก็เลยขุ่นนะครับ ที่เห็นในกระชังนั้นก็เป็นหอยขมนะครับท่านผู้ชม หอยขมก็กินนะครับ กินแหนแดงนะครับแต่เราจะโยนให้น้องปลานิลกันก่อนนะครับนี่ครับแหนแดงที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับนี่ครับประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ถังใหญ่ๆแบบนั้นนะครับ นี่ครับเราโยนลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เราจะโยนลงไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องปลานิลก็จะมากินเองครับ เอาลงไปเลย ครับน้องปลานิลชอบกินแหนแดงครับ นะครับ มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ อ๋อครับมากินแล้วครับมากินแล้วดูครับ นี่ครับมาแล้วครับ อ่ะมาฝั่งนี้ครับ เอา โยนลงไปเลยนะครับโยนไปแบบนี้ครับท่านผู้ชม เอา ครับผมก็จะมาฝั่งนี้อีกนะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้ารอบคันสระเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เอามาแล้วครับมาแล้วน้องปนินมาแล้วครับ เอาโยนลงไปเลยนะครับ แหนแดงให้น้องปนินนะครับ เอา เอา เอาให้ทั้งกระบะเลยเอานี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวน้องปนินก็จะมาแล้วนะครับ มากินแหนแดง ชอบกินมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับไก่ก็ชอบกินนะครับ ไก่ก็ชอบกิน มาแล้วครับดูครับท่านผู้ชม นี่ครับดูฝั่งที่โยนครั้งแรกเนี่ยครับ นี่ครับเริ่มมาแล้วนะครับ โอ้โหนี่ยังไม่ได้โยน นี่ครับ เลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เลี้ยงปลานิล เลี้ยงไก่นะครับก็เลี้ยงแหนแดงไว้เป็นอาหารของปลานิลแล้วก็ไก่ได้เลยนะครับผมก็ทดลองเลี้ยง ได้สามสี่กระบะแบบนี้นะครับ ก็ทดลองดูนะครับว่าเขาจะโตไวไหมนะครับสรุปแล้วก็ได้ผลดีครับท่านผู้ชมครับ เลี้ยงได้ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ถ้าอยู่ในร่มเขาจะไม่ค่อยโตนะครับท่านผู้ชม เราต้องเอาโดนแดดนะครับแหนแดงนี่ชอบแดดนะครับ เหมือนถังที่อยู่ในร่มนะครับจะโตช้านะครับนี่ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ มาแล้วครับนี่ครับดูครับดูฝั่งโน้นครับ โอ้โหชอบกินมากเลยนี่ครับโอ้โหมาตีแล้วนะครับ นี่ครับมาดูกันใกล้ๆครับนี่ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วโอ้โหเห็นคนกลัวครับ มาแล้วมาแล้วครับ นี่แหละครับปลานิลชอบกินนะครับท่านผู้ชมชอบกินแหนแดงเป็นอาหารนะครับ ก็เลี้ยงได้นะครับก็ประหยัด อาหารของปลานิลนะครับประหยัดอาหารไก่นะครับ เลี้ยงก็ไม่ยากครับที่ผมเลี้ยงแล้วก็ ใส่กระมัง ใส่น้ำทิ้งไว้เลยนะครับก็จะโตขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้ว นี่ดูดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ ที่เห็นในกระชังนั้นก็เป็นหอยขมนะครับท่านผู้ชม ก็กำลังเพาะเลี้ยงอยู่นะครับถ้า เต็มที่ก็จะขยายต่อไปนะครับ ขยายเลี้ยงต่อไปครับเลี้ยงหอยในกระชังนะครับ ก็เอาไปกินหลายรอบแล้วนะครับ เอาไปแกงหลายรอบแล้วนะครับ นี่ครับเราเดินดูฝั่งโน้นครับ อ้าวฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้มาตีแล้วนะครับ เพราะว่ายังเห็นคนอยู่นะครับโอ้โหดูฝั่งโน้นครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้มาตีไวมากครับ นี่ครับโอ้โหเห็นคนหนีไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับโอ้มาตีแล้วมาตีแล้ว เลี้ยงง่ายครับท่านผู้ชมครับเลี้ยงแหนแดงนี่นะครับ ท่านผู้ชมที่เลี้ยงไก่เลี้ยงปลานิลก็ เลี้ยงแหนแดงไว้ด้วยนะครับก็ไว้เป็นอาหารนะครับผมก็ทดสอบเลี้ยงดูนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ ขอเข้ามานะครับเอามาโยนให้น้องปลานิลก็กินดีครับ นี่ครับดูครับดูท่านผู้ชมครับ กินเป็นต้นเป็นต้นเลยนะครับโอ้แสดงว่าชอบกินมากครับ ขึ้นมาคาบเป็นต้นไปเลยนะครับ นะครับ ผมก็จะถอยก่อนครับให้น้องปลานิลกินก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมมาดูแหนแดงที่ทดสอบเลี้ยงไว้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับเลี้ยงได้ประมาณครึ่งเดือนก็สามารถเอามาให้เป็นอาหารน้องปลานิลกินได้แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ